ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงในพื้นที่แถบอเมริกาเหนือสิ้นสุดไปแล้วนะครับถือเป็นปรากฏการณ์ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากบรรยากาศการชมเป็นไปอย่างคึกคักครับเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพียงสี่นาทีที่สร้างความตื่นเต้นให้ผู้ที่รอชมไม่น้อยทีเดียวครับ นี่คือภาพช่วงเวลาที่ดวงจันทร์เข้ามาบดบังดวงอาทิตย์อย่างสมบูรณ์บนท้องฟ้าเหนือรัฐเท็กซัสแสดงถึงปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงที่เกิดขึ้นในแถบอเมริกาเหนือพร้อมกับเสียงของผู้ชมที่กำลังตื่นตากับสิ่งที่เกิดขึ้นความมืดชั่วขณะทำให้เห็นเพียงหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่กำลังบันทึกภาพประวัติศาสตร์ครับ เช่นเดียวกับริมชายหาดในมาซัตลานของเม็กซิโกเป็นพื้นที่แรกๆที่ได้เห็นปรากฏการณ์นี้ผู้คนมาเฝ้าชมบรรยากาศริมทะเลนะครับ ส่วนในกรุงเม็กซิโกซิตี้ชาวเม็กซิกันหลายร้อยคนมารวมตัวกันที่มหาวิทยาลัยอิสระแห่งชาติเพื่อสังเกตการปรากฏการณ์นี้ ในรัฐโอคลาโฮมาของสหรัฐบริเวณลานสนามหญ้าหน้าวีล็อกอะคาเดมี่มีการเคาะหม้อและกระทะเพื่อขับไล่ฟูนิลูซ่ากระรอกสีดำในตำนานช็อกทอซึ่งเล่ากันว่ามันกัดกินดวงอาทิตย์ทำให้เกิดสุริยุปราคาครับ ที่กรุงวอชิงตันดีซีแม้จะไม่เกิดเงาบดบังทั้งหมดแต่ก็มีชาวอเมริกันนำอุปกรณ์มาส่องดูในหลากหลายอิริยาบถมีคลิปของโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐ
Enjoy the eclipse, but play it safe.
ยืนที่ระเบียงทำเนียบขาวสื่อสารถึงชาวอเมริกันดูสุริยุปราคาอย่างปลอดภัย
Don't be silly.
และนี่เป็นภาพ time-lapse จากรัฐโอไฮโอบันทึกตั้งแต่ดวงจันทร์เข้ามาบดบังจนถึงสิ้นสุดปรากฏการณ์ทำให้เห็นว่าช่วงที่ดวงอาทิตย์ถูกบังจนมิดเกิดความมืดเหมือนกับช่วงเวลากลางคืน อีกภาพเป็น time-lapse ในนครนิวยอร์กครับความมืดชั่วขณะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คนพลุกพล่านอย่างมากทีเดียว รัฐเมนเป็นพื้นที่สุดท้ายของสหรัฐที่ได้เห็นปรากฏการณ์นี้นะครับมีการตั้งกล้องสังเกตการณ์ท่ามกลางทิวทัศน์ที่สวยงาม บางคนเลือกมาชมบริเวณน้ำตกไนแองการาชายแดนระหว่างสหรัฐกับแคนาดาแม้ท้องฟ้าจะมืดครึ้มไปด้วยเมฆแต่เมื่อถึงเวลาดูเหมือนจะเป็นใจครับเปิดทางให้เห็นสุริยุปราคาช่วงที่เกิดเงาบังพอดีมีคู่รักใช้โอกาสนี้เป็นโอกาสพิเศษสวมแหวนมั่นให้กันด้วย ส่วนที่แคนาดาในหลายจุดมีประชาชนเตรียมแว่นกรองแสงเพื่อส่องดูสุริยุปราคาบางคนมาพร้อมเก้าอี้ส่วนตัวนั่งชมด้วยความตื่นเต้นโดยภาพมุมสูงทำให้เห็นสีสันของท้องฟ้าที่สวยงามในช่วงที่ถูกเงาบังเป็นเวลาสั้นๆครับ โดยในช่วงที่ดวงจันทร์เข้ามาบังดวงอาทิตย์จนมิดได้เห็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจทั้งลูกปัดเบลลี่หรือแสงที่พยายามเล็ดรอดออกมาเป็นจุดๆคล้ายกับลูกปัดของกำไลและไดมอนด์ริงที่จะจุดแสงประกายออกมาคล้ายแหวนเพชร และเที่ยวบินนี้กำลังบินในช่วงเวลาที่เกิดสุริยุปราคาพอดิบพอดีนะครับ กัปตันได้ประกาศเชิญชวนผู้โดยสารให้หันไปมองทางด้านขวามือ ซึ่งทุกคนบนเครื่องบินต่างตื่นเต้นที่ได้เห็นปรากฏการณ์นี้ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งจากนอกโลกก็จะเห็นเงา วงกลมสีดำสนิท
Actually, we have the International Space Station flying over right now, so they are actually seeing not one but two views of the eclipse.
เหนือพื้นที่ที่กำลัง พาดผ่าน นาซา ได้เผยแพร่ภาพจากกล้องบนสถานีอวกาศนานาชาติ
They're able to see not just the moon passing in front of the sun, but
ด้วยครับ